หวานเจี๊ยบกันเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับนะสำหรับเมื่อคืนนี้แอสตันวิลล่าของจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะน่าจะถูกใจนะครับผมนะนักลงทุนทุกๆท่านครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับพบกันในคืนวันอาทิตย์นะครับที่มีรายการหลักเยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมนะที่อยากจะเข้ามารับชมนะครับผมนะว่าในค่ำคืนนี้จเด็ดจะไปรายการไหนเป็นรายการหลักครับคุณผู้ชมครับปัดขวาดูที่หน้าช่องได้เลยนะครับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับมีรายการอังกฤษพรีเมียร์ลีกให้ได้ติดตามกันเยอะแยะมากมายครับรายการหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะฮะจเด็ดนะครับผมนะฮะคัดมาให้ดูหนึ่งรายการครับฟูแล่มนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลครับสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับจากสถิติให้ดูให้นะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยเสมอกัน สองสอง นะครับและลิเวอร์พูลก็ได้ชัยมานัดหนึ่งนะครับผมนะในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับคุณผู้ชมครับในสองเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับผมนะฮะส่วนสารบัญนะครับคุณผู้ชมครับของทางด้านเจ้าบ้านฟูแล่มเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมนะว่าเป็นรายการที่ย่ำแย่มากครับคุณผู้ชมครับนะค่อนข้างจะออกทะเลนะฮะเพราะว่าในห้าเกมของเขานะครับผมนะได้ชัยมาเพียงแค่นัดเดียวครับผมนะฮะตัดภาพมาทางด้านของลิเวอร์พูลกันบ้างครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่จบรายการบอลถ้วยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์คาราบาวครับนะครับผมนะฮะแล้วก็ ยู ซี แอล ครับคุณผู้ชมครับก็พ่ายมาทั้งสองนัดเลยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมได้ชัยจากเอเวอร์ตันมาในบ้านนะครับก็ถือว่าเล่นในลีกได้ดูดีพอสมควรครับคุณผู้ชมครับทัศนฟุตบอลของเจเดมือทองวันนี้ก็เปิดไม่แรงจนเกินไปนะครับผมนะก็มองดูแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่พ้นลิเวอร์พูลเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับกระแสโมเมนตัมนะครับผมนะฮะก็ดูแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะเดินทางไปเที่ยวลิเวอร์พูลอร่อยกว่าเยอะครับคุณผู้ชมครับนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองในค่ำคืนนี้ขอเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวลิเวอร์พูลนะครับผมนะฮะให้หวานชื่นระรื่นคอกันเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะเข้ามาติดตามรายการอื่นๆนะครับผมนะฮะปัดขวาดูที่หน้าช่องได้เลยครับคุณผู้ชมครับ